เพื่อนครับหัวข้อนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของวิธีในการโน้มน้าวทีมขายไม่ให้งอแงกับการทำ Sales Report แน่นอนครับ Sales Report หรือรายงานการขายเป็นไม้เบื่อไม้เมากับทุกทีมขายมานักต่อนักแล้ว วิธีง่ายๆในการให้เขาเนี่ยให้ความร่วมมือในการทำรายงานการขายมีดังต่อไปนี้ครับ อันดับแรกต้องทำให้เขาเนี่ยรู้สึกง่ายที่สุดโอเคนะครับ อะไรที่เป็นฟังก์ชันที่ยืดเยื้อไม่จำเป็นต้องใช้ตัดออกนะครับ ให้คีย์เฉพาะข้อมูลที่จำเป็นจริงๆ และให้เขาซ้อมจนกระทั่งคล่องที่สุด ให้เขาเนี่ยรู้สึกง่ายคุ้นชินกับมันนะครับ อย่าให้เขาไปงมเองนะครับ เพราะบางทีเนี่ยไปงมเองเนี่ยคือเขาทำไม่เป็นนะครับ เขาก็จะมีความเบื่อหน่ายในการเริ่มทำ ข้อที่2ครับ จะต้องแนะนำให้เขาเนี่ยคีย์ข้อมูลแบบ real time ที่สุด เช่น คุยกับลูกค้าแล้วคีย์เลย วิธีนี้จะเป็นการลด workload ให้กับเขา เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าข้อมูลเนี่ยยังคง fresh อยู่นะครับ เขาไม่ต้องเสียเวลามานั่งนึกนะครับ และจะทำให้งานตรงนี้เนี่ยมันเสร็จเร็ว และข้อสุดท้ายจะต้องสอนเขาว่าคีย์ไปแล้วจะใช้ประโยชน์อะไรจาก report นี้ได้ เช่น หาลูกค้าแล้ววันนี้ยังไม่ซื้อ การคีย์ข้อมูลที่ครบถ้วนจะสามารถดึงฐานลูกค้าเหล่านี้มาติดต่อใหม่ได้ในอนาคต นี่คือวิธีที่อยากลองให้ทุกท่านเนี่ยใช้ในการโน้มน้าวลูกทีมดู มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้มาแชร์ไอเดียกันได้เลยนะครับ